ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะ กะยินว่าน้องฟ้านี่เพิ่นฝันแล้วเนาะค่ะฝันต่องวดอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะกะ เจ้คำสามตัวเต็งกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นเนาะค่ะตอนนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะอยู่หน้าบ้านของน้องฟ้านี่ล่ะค่ะ น้องฟ้าเพิ่นกะนั่งทาอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม น้องฟ้าเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ได้ยินข่าวมาว่าน้องฟ้านี่ฝันทางทีมงานก็เลยได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะ มาหาน้องฟ้าฮอดบ้านฮอดซ่องค่ะท่านผู้ชมน้องฟ้าฝันจังไดบอกให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ได้นอนหลับนี่แหละค่ะ พอนอนหลับนะคะ ตกกลางดึกมาค่ะได้ฝัน ฝันว่า ในความฝันนี่มีเสียงหมานะคะ หมานี่หอนเห่า เห่าก็สนั่นสะเนือนเลยค่ะ หอนคือจั่งเห็นหยังสักอย่างนะจ๊ะ
ค่ะ
น้องฟ้าก็เลยแปลกใจว่าเป็นหยังหมาคือหอนบ่เซา ก็เลยได้เปิดไป ลุกไปเปิดหน้าต่างนะจ๊ะ พอเปิดไปแล้ว เห็นค่ะ เห็นผีค่ะ ผีนี่ ร่างใหญ่ดำ แต่ว่าแนมบ่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยค่ะ คล้ายๆว่าเป็นวิญญาณ
ค่ะ
เห็นร่างใหญ่ดำขมึบ ก็เลยตกใจว่า เอ้า ก็นึกว่าในความฝันน่ะ จักเป็นคนจักเป็นผีก็ร้องถามเพิ่นไปนะจ๊ะว่า
อืม
มาหยังน้อจ้ะว่าซั้น เพิ่นก็ได้ตอบว่า โอ้ย หิวว่าซั้น บ่มีคนทำบุญทำทานไปให้ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าว่าหิวข้าวหิวน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยบอกว่า โอ้ย คันอยากกินข้าวกินน้ำ ลูกหลานก็บ่ทันมีเงินแหล้ว ก็ให้โชคให้ลาภแหน่ติล่ะ เลยว่า เพิ่นก็ว่า เอ้า สิให้โชคเด้อ ไปเสี่ยงเบิ่ง เพิ่นว่า อย่าลืมเด้อ เพิ่นว่า โชคนี่ ซื้อเบิ่งเสี่ยงเบิ่ง คันได้แล้ว ทำบุญทำทานใส่บาตรให้แหน่เด้อ เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยตอบเพิ่นว่า โอ้ย คันแม่นถูกอีหลีก็สิเฮ็ดบุญไปให้ล่ะจ้า ก็เลยบอกเพิ่น เพิ่นก็ว่า ซื้อเอาเด้อ เพิ่นว่าอย่าลืม เพิ่นว่า 246 เพิ่นว่า กับ 29 นะจ๊ะ
246กับ29
ค่ะ เพิ่นบอกสองขุมนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอเพิ่นบอกแล้วว่า โอ้ย อย่าลืมเด้อ หิวข้าวหิวน้ำแรงหลาย บ่มีไผเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาให้โดนแล้ว เพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
คันแม่นถูกเลขถูกเบอร์ ได้โชคได้ลาภนี่คือให้ไปก็อย่าลืมคือเว้าเด้อ เพิ่นว่า
อืม
พอเพิ่นเว้าแล้วนะคะ ก็ได้หายไป หลังจากหายไปนั่น หมานี่เห่าหอนนะคะ
ค่ะ
คือมันเห็นหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็นอนหลับไปนะคะ
ค่ะ
หลับไปในความฝันก็สะดุ้งตื่นค่ะ
อืม
พอนอนตื่นขึ้น เดะ บัดนี้ว่าเจ้าของนั่นฝันเห็นผีมันก็คิดย้านคิดตื่นเนาะจ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
มันก็นอนบ่ค่อยหลับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็2 ถึง 3 ชั่วโมงเพื่อสิหลับอีกนะคะ
จ้ะ
พอหลับอีกก็ได้งีบไปอีกนะคะ ฝันไป แต่ว่าความฝันตัวที่สองที่ต่อกันนี่ ฝันบ่โดนค่ะ ฝันแวบเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าน้องฟ้าได้ย่างไปเห็นนะคะ คนกลุ่มหนึ่งเพิ่นนั่งอยู่ตะแคร่ มีผู้หญิงนี่ล่ะค่ะ วัยกลางคนหาวัยสูงอายุ
ค่ะ
เพิ่นได้โสเหล่คุยกันนะคะ เพิ่นได้คุยกันว่า คือจั่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เลขออกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุยกันเรื่องหวยออก เพิ่นเว้าว่า
ค่ะ
เอ้า เลขล่างนี่ออก69อีหลีตั่วนี่ เพิ่นว่า
ค่ะ
อันแม่นฝาโลงผู้ตายนั่นตั่ว
อืม
เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นได้เว้าส่ำนี้นะจ๊ะ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นน้องฟ้าก็ได้ตื่นขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝันเนาะ
ก็
แม่นค่ะ
ขอถามน้องฟ้าเนี่ยว่าร่างใหญ่ร่างดำนั่นปรากฏว่าผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
ร่างใหญ่ใหญ่นี่คันให้น้องฟ้าว่า น้องฟ้าว่าเป็นผู้ชายล่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าร่างใหญ่ดำนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นมายืนอยู่ไสหนอหลางใหญ่
ค่ะ ยืนอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
น้องฟ้าได้ส่องหน้าต่างเบิ่งก็เห็นเพิ่นยืนอยู่
ค่ะเห็นเพิ่นยืนอยู่ค่ะ
ก็ได้เว้านำเพิ่น
ค่ะ ได้ถามเพิ่นน่ะค่ะ
เสียงเพิ่นนี่ก็เป็นเสียงผู้ชายแม่นบ่คะน้องฟ้า
ก็เสียงผู้ชายเฒ่าเฒ่านี่ล่ะค่ะ
อืม
แต่ก็เบิ่งบ่คักว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คลับคล้ายคลับคลา
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเงาดำเนาะน้องฟ้าเนาะ
แม่นค่ะเป็นเงาดำดำค่ะ
เพราะว่าเราก็บ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่น
ค่ะ
เห็นแต่เป็นเงา
ค่ะ
ค่ะในความฝันของน้องฟ้านั่นคิดย้านบ่
ในความฝันตอนคุยนำเพิ่นนั่นก็บ่ย้านละจ้ะ แต่ว่าพอตื่นขึ้นมารู้ว่าฝันเห็นผีก็ย้านอยู่จ้ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ความฝันที่สองนั่นฝันในคืนเดียวกันแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ฝันต่อกันนั่นล่ะจ้ะ
อ๋อ ฝัน สองรอบค่ะท่านผู้ชมฝันสองรอบต่อกันในคืนเดียวค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
รอบสุดท้ายที่ฝันนี่คือผู้หญิงผู้เฒ่าแม่นบ่คะ
ค่ะ
นั่งคุยกันนั่งเหมือนนั่งฟังว่าเลขออก
แม่นค่ะ แม่นค่ะ นั่งกันสี่ห้าคนนี่ล่ะคุยกันเรื่องเลขนะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็โสกันว่าเลขออก69อีหลีตั่วนี่เพิ่นว่า
เลขล่างเพิ่นว่า
เลขล่างค่ะเพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้น้องฟ้านี่ย้ำตัวเลขอีก เทื่อหนึ่งแหน่ค่ะว่ามีตัวใดแหน่
ค่ะ ฝันทีแรกก็ฝันเห็นเงาดำดำเพิ่นมาให้โชคเนาะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
246ค่ะ กับ29จ้า
ค่ะ
แล้วก็ฝันที่สองค่ะ ฝันว่าเพิ่นคุยกันเรื่องเลขออกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
69ค่ะ
หกเก่าเนาะ
69 ล่างเนาะ
จ้า
เพิ่นว่าเลขล่างออกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝัน
ฝันสองกอกของน้องป่าเนาะฝันเห็นผีกะย่านสามที่นอนรับกะ2-3
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
มาฝันกอกสอง
ค่ะ
ฝันว่าเลขออก เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องฟ้าที่เพิ่นมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องฟ้าค่ะ
ก็มาสรุปตัวเลขของน้องฟ้าเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องฟ้านี่เพิ่นฝันเห็น ร่างใหญ่ดำเนาะค่ะ สูงเนาะค่ะ มายืนอยู่หน้าบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นกะ246 29 69 69นี่ก็คือว่าเป็นเลขล่างเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะ16ตุลา2566ค่ะ กะให้มีโชคมีลาภกับความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะ กะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ